สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้พามาเปลี่ยนกระถางเด้อค่ะเด้อ สิพาเปลี่ยนกระถางดอกไม้เนาะค่ะ ดอกอันนี้ก็ เขาเอิ้นดอกอีหยังน้อลืมชื่อเพิ่น โอ้ยเดี๋ยวไปหาชื่อก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
กระถาง ดินก็ซื้อมาจากร้านนั่นล่ะค่ะพี่น้องซื้อมาจากร้านเลยบ่ต้องเฮ็ดอีหยังหลาย ผสมไว้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าสิเอาอันนี้ออกกระถางได้บ่นี่มันสิบ่หักติอุ๊ออกได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หมู่ให้มาวันเกิดเนาะค่ะเพิ่นให้มาแต่2 ปีแล้วล่ะ เพิ่นก็อยู่นำนี่ล่ะ2 ปีแล้ว แต่บ่เคยศึกษาว่าชื่อเพิ่นชื่อหยังเนาะค่ะรู้แต่ว่าเป็นดอกไม้ ก็ปลูกเลย นี่ค่ะพี่น้อง อันที่ตั้งใจจริงๆคือต้นนี้ค่ะ ใหญ่แห้งสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าต้นสำคัญสุดคือต้นนี้แล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดจึงสิเอาออกมาได้ คือต้นใหญ่แท้ อึบอุ้ย เอา ยกออกมาไว้ก่อน เอาดินออกค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดินเพิ่นแห้งคัก เพิ่นบ่อมน้ำละ ดิน สิเอาไว้ไสน้อบาดนี้จั่งบ่ล้ม สิเอาไปพิงไว้ไสล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งสิบ่ล้มเดี๋ยวเนาะหาหม้องพิงก่อน เอาไปพิงไว้ไสน้อ พิงไว้แล้ว ดินไม่ใส่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แห้งคักกระถางเพิ่นน่ะ โอ๊ย ล้ม หักเบิดซะเนาะ สิหักคักอยู่ ล้มแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ปุ๋ยแบบค่อยละลายเนาะค่ะ ตายตายตาย ต้นไม้ฉัน บ่แม่นหักเบิดแล้วบ่ โอ้ย โอ้ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ป๊าดเถอะ เก่งแท้ ทนทานขนาดบ่หักค่ะ เลิศมาก โอ้ย เดี๋ยวก่อน ต้นนี้ได้มารู้สึกว่าสิ น่าจะ 7 ปีนี่ล่ะ หมู่คนไทยเพิ่นให้มาเนาะ ไปเล่นบ้านเพิ่น เพิ่นเลยให้มา เพิ่นหักมา กิ่งเดียว กิ่งน้อยๆ เพิ่นว่าเอาไปปลูกว่าซั่น ต้นใหญ่หลายก็เฮ็ดยากเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เขาเรียกไอ้คริสต์มาสแคคตัสเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้เอิ้นเนาะ อันนี้ก็อันหักออกมาจากต้นที่ปลูกไว้นะคะ ในบ้านน่ะ ปลูกไว้หลายต้น ก็เพิ่นหักก็บ่อยากให้เพิ่นตาย ก็เอามาเสียบไว้เนาะค่ะ เสียบไว้เพิ่นก็ขึ้น ตอนนี้ก็สิเปลี่ยนกระถางให้ ใส่ปุ๋ยแบบละลายช้าเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยสำหรับปุ๋ยดอกไม้เนาะ ปุ๋ยละลายช้าใส่ไปให้เพิ่นจักนิดนึงเนาะค่ะ ใส่บ่หลาย เดี๋ยวตาย ข้างบ้านก็ดังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะที่เฮาเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอันเนาะค่ะ อันนี้ก็สิได้ยกเขาเก็บในบ้านเนาะค่ะตอนนี้ก็ได้ หนักเอาการค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากได้เด้อค่ะเด้อฝาก Dang England ได้เด้อค่ะจังใดก็เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า
มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ